สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปาพามา แบ่งปันนะคะว่า เวลาที่ซื้อไม้ชำใหม่มานะคะโคโลเคเชียที่เราซื้อชำใหม่ๆมาเลยนะคะเพื่อนๆแล้วใช้เวลานานแค่ไหนกว่าเขาจะมีหน่อมีไหลให้เรานะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ว่า มีอะไรที่ปาเพิ่งซื้อมาและใช้เวลานานแค่ไหนนะคะค่ะก็มาเริ่มที่ตัวข้างหน้าเรานี่เลยนะคะนี่ก็คือโคโลเคเชียอโลฮานะคะ ตัวนี้นะคะเพื่อนๆสังเกตดูนะคะว่าปาเนี่ยซื้อต้น เป็นซื้อต้นที่ชำใหม่นะคะไม่ใช่ซื้อต้นไซแม่นะคะเพื่อนๆต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะทุกต้นของปาจะเป็นซื้อต้นที่ชำใหม่นะคะไม่ใช่ไซแม่นะตอนที่ซื้อมาน่ะแค่ต้นเดียวแล้วก็ต้นเตี้ยๆด้วยนะคะแล้วดูเวลาผ่านมานะคะลูกดกมากลูกดกมากๆเลยนะคะอันนี้คือปายังไม่ได้ทำการแยกหน่อเลยแม้แต่สักต้นเดียวนะคะ แล้วก็ยังมี เลื้อยออกมาอีกเพียบเลยนะคะฝั่งนู้นอีกนะ ตัวนี้ปลาใช้เวลา 2 เดือนค่ะเขาถึงได้มีหน่อนะคะเริ่มมีหน่อมา3หน่อเมื่อตอน2 เดือนนะคะ มีหน่อมา3หน่อนะตอนนี้มันคือเยอะมากๆแล้วตอนนี้2 เดือนกว่าแล้วนะคะ คือตั้งแต่เขามีหน่อมาเนี่ยหน่อเขาก็จะตามมาเยอะมากๆเลยเพื่อนๆมาดูต้นต่อไปกันดีกว่าค่ะต้นนี้นะคะก็คือโคโลเคเชีย diamonhead นะคะต้นนี้บอกไว้ก่อนเลยคือปาไปเอาที่สวนมาเองเลยนะ ขุดสดมาเลยค่ะตัวนี้คือขุดสดมาเลยนะคะเป็นไม้ปลายไหลนะคะแล้วก็เวลาผ่านไปเดือนเดียวเองค่ะเพื่อนๆนี่นะคะเดือนเดียวเองมาแล้ว ด้านหลังอีกหนึ่งหน่อมาแล้ว2หน่อนะคะ เห็นไหมเอ่ย คือนี่ละหนึ่งนะคะแล้วก็ด้านหลังแหลมๆเล็กๆนั่นอีกหนึ่งนะคะนี่ใช้เวลาแค่เดือนเดียวเองนะคะตัวนี้ขุดสดมาเป็นไม้ปลายไหลค่ะ นี่ แล้วก็ข้างๆกันนี่เป็นแนนซี่ที่เป็นไม้ปลายไหลขุดสดเช่นกันนะคะแนนซี่เนี่ยปลาเลี้ยงแบบน้ำ ก็เลยยังไม่ได้แหวกดูนะคะว่า มีแทงลูกแทงหลานมาให้หรือยังพร้อมกันกับ ไดมอนด์เฮดนะคะมาจากสวนเดียวกันนะเพื่อนๆยังไม่มีนะคะยังไม่มีนะคะเข้าใจผิดยังไม่แทงหน่อขึ้นมานะคะเพื่อนๆค่ะก็รอลุ้นไปก่อนนะคะ ค่ะและอย่างเลมอนลามก็เหมือนกันนะคะเพื่อนๆตอนที่ซื้อมาค่ะก็เป็นไม้ชำมานะคะก็ใช้เวลาประมาณ2 เดือนที่เขาแตกหน่อแตกลูกแตกไหลให้เรานะคะก็โดยเฉลี่ยนะคะเพื่อนๆแต่ก็มีบางตัวนะคะที่ซื้อมาพร้อมๆกันแหละแต่ว่ายังไม่แตกหน่อให้นะคะค่ะก็เป็นอย่างไรกันบ้างคะของที่โคโลเคเชียของที่บ้านใครที่ ระยะเวลาในการให้หน่อให้ไหลเนี่ยค่ะใช้เวลานานมากน้อยแค่ไหนนำมาแบ่งปันมาเล่าสู่กันฟังได้นะคะได้มาแลกเปลี่ยนกันนะคะ ในกรณีที่เราซื้อแบบหน่อขุดสดมาหรือ ซื้อแบบที่เขาเพิ่งชำมานะคะไม่ใช่ต้นแม่นะค่ะวันนี้ก็นำมาแลกเปลี่ยนเท่านี้ละค่ะยามเย็นนะคะค่ะก็ลากันไปก่อนค่ะเราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ